ครับสวัสดีครับผมออสรถไถเล็กนะไม่ได้ รีวิวตั้งนานแล้วทีนี้วันนี้อยากจะขอโอกาสจะรีวิวเฉพาะรถตัดหญ้านะ ว่ามันมีอยู่3แบบที่ผมทำอยู่นะครับดูคร่าวๆก่อนเอาคันนี้คือคูโบต้า นะครับ สังเกตนะครับ ใบมีด1ชุด2ชุด3ชุด ซ้ายขวา แล้วก็หลัง ยางหน้ากว้างเรียบ สามารถยกเป็นอิสระได้ นะครับดู ท่านที่มีแต่พวกนี้อธิบายก่อนนะครับไม่ใช่หญ้ายาวนะหญ้าประมาณนี้ได้นะ ประมาณหัวเข่านะจะตัดได้เรียบเลยเหมือนสนามกอล์ฟสนามหญ้าดูครับ ระบบมันขับไฮดรอลิกหมด จะมีปั๊มอยู่ข้างหลังขับไฮดรอลิกเลยผม นะแล้วก็ดู ดังนั้นกันนะ มันยกอิสระได้แต่ละตัว มาด้านนี้มานี้มาอยู่ด้านหลัง นี่ มาด้านหลัง นะครับ มันจะยกอิสระแต่ละตัว ระบบจะขับด้วยไฮดรอลิก และมีมอเตอร์ จังหวะยกสุดมันจะหยุดเองเลยใบมีด คือมันตัดกำลังให้มันจะมี safety อยู่ไงตัดให้ สามารถหมุนทั้งสามใบมีดก็ได้หรือทีละข้างก็ได้ ระบบอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นลง อันนี้ลง เจออุปสรรค กิ่งไม้ก้อนหินยกขึ้น เอาลงไปนี่หมอตัดข้างทางนะครับผม นี่อันที่หนึ่งนี่อันที่สอง นะครับ ครับและนี่อันที่สาม นะครับ จะขับด้วยไฮดรอลิกตัวนี้ แบบนี้หมุน หมุน หมุน ดูนะครับ พอยกขึ้นแล้วมันจะหยุดอัตโนมัติ ข้างนี้ก็เหมือนกันดูนะครับ นี่ครับ จะเหลือเป็นอันเดียวก็ได้นะครับ เหมาะในลักษณะที่ว่าตัดข้างทางนะสนามหญ้าสนามบอลจะเหมาะมากๆเลยเพราะว่าใบมีดมันจะปรับตรงนี้ได้และตัวปรับ อย่างนี้ได้นี่หมายถึงว่าล้อหน้ากว้างเลยนะหน้าเรียบเลยนะตัดพวกหนามบอลนะสบายเลยแหละหนามบอลหนามกอล์ฟครับเป็นคูโบต้า14แรงเดี๋ยวบอลนี่ลงหมด สามสูบดีเซลครับดูครับ เครื่องอะไรก็แห้งฟอกเลยนะครับนะ ระบบจะได้หมดทุกอย่างปกติหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ คันนี้นะ เป็นสภาพอย่างนี้เลยนะขายแต่ตรวจเช็คให้แล้วนะสภาพอย่างนี้เลยนะหลังคาอะไรไปหุ้มทางนิดก็ได้ครับหรือจะผมทำสำเร็จแต่ว่ามันจะไปอีกราคาหนึ่งนะต้องเข้าใจนะครับแต่เหมาะสำหรับผู้ที่ช่องการใช้งาน ต้องการหลับตัดไหลทางที่ยื่นๆนะมันสามารถนั้นขึ้นมาได้และข้างหลังก็ตัดได้ นี่คือตัดหญ้ารุ่นแรก ต้องการตัดหญ้าเรียบสูงประมาณหัวเข่าต่อไปคันที่สอง คันที่สองนี่เป็นระบบ ใบมีดเหวี่ยงด้านหลัง ไอ้นี่สามารถตัดหญ้ารกที่ว่าท่วมหัวได้เลยนะ ท่วมหัวระดับที่ว่ามีต้นไม้สักประมาณ1 นิ้วตัดได้เลยมันจะมีระบบคลัตช์ใบมีดเหวี่ยงนะครับ นะ ไอ้ใบมีดหน้าไว้สำหรับทำกาด ไม่ใช่ไว้ตอนนั้นไอ้ล้มหรอกไว้กาดเราวิ่งชนอะไรอะไร ดูนะครับ ใบมีดหน้านะครับ ใบมีดหลังนะครับ ปัน ครับ มันจะนิ่งนะถ้าไม่มีลูกปืนตัวนี้ไง ที่อื่นจะไม่มีไอ้พวกตัดหญ้าได้เป็นระบบพวงพอขับหมดนะครับลุยได้เต็มที่เลย หญ้าสูงขนาดไหนก็ลุยได้เลยขนาดไม่เห็นรถเลยนะวิ่งทีเดียวผ่านได้เลย นี่คือระดับที่สองครับตัดถังป่านะครับ และสังเกตดูรถแต่ละคันจะติดให้หมด เอาทีนี้ดูคันต่อไป บางคนบอกว่าถ้ารถลักษณะนี้ยาวไป ตัดยาก ใช่ไหมพอเลี้ยวมันยากทีนี้ผมกำลังทำรุ่นใหม่ตัดใต้ท้องเห็นไหมครับจะสั้น วิ่งยังไงก็ได้ นะครับดูนะครับแต่คันนี้ยังสภาพเดิมๆนะผมยังไม่ทำอะไรเพราะเป็นต้นแบบอยู่ดูให้ดี เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูตรงนี้ ดูนะครับขึ้นลง ลง เห็นไหมครับ ระบบจะขับจากด้านหลังไปด้านหน้า control ด้วยกับไอตัวยกโรตารี่ ขึ้นลงเห็นไหมครับ แต่ตัดหญ้าสูงไม่มากนะตัวนี้ตัดหญ้าสูงไม่มากพอคันแรกตัวแรกครับนะพอคันแรก จะสั้นการใช้งานจะสั้นมากเลยครับ มันจะทนกว่าไอ้รถไถที่เขามาดัดแปลงเองอะนะมันเป็นรถญี่ปุ่นเป็นรถคือรถไถนี่มันทำเป็นรถเกษตรโดยเฉพาะ นะแต่ตัวนี้ต้นแบบมันยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็ดูดีผมค่อยๆวางให้ดูอีกทีนะเนี่ยมาถ้าท่านต้องการนะท่านเลือกเอาเองเลยต้องการตัดแบบว่าคล่องตัวใช้ตัวอย่างนี้แต่หญ้ายาวไม่มากนะแต่ถ้าหญ้ายาวมากท่านใช้ระบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านต้องการตัดแบบไหลทางข้างๆทางที่มีระบบยื่นเรียบๆเลยนะใช้แบบนู้นนะครับ ความจริงรถผมยังทำอยู่เรื่อยๆเลยครับนี่มาดูครับ นี่สภาพเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำเลยนะพอทำนี่จะอยู่อย่างนู้นเลยนะครับนะเหมือนK3ดูครับเนี่ยสภาพเห็นไหมจริงๆจะอยู่อย่างนู้นนะครับ แล้วรถยังมีหลายคันนะครับเดี๋ยวว่าดู ไม่ใช่ผมไม่ทำแต่ผมไม่ค่อยว่าง ยังทำอยู่ตลอดเลยครับ เนี่ยแมคโครเล็กก็มีถ้าชอบนะขึ้นปิกอัพทำก่อสร้างสบายเลยดันดินแขกขยายกว้างได้ด้วยนะกว้างแคบ ครับ นี่นะแล้วจะมีสวยอยู่คันหนึ่งโคโบต้าเต้ นะครับ คันนี้แหละครับก็มันรุ่นใหม่แล้วก็ยันมา K2 ถูกๆก็โน่ชิมูระ นะครับหรือว่าคันนู้นก็ได้อิสกิ แล้วก็มียันมาพวก FD 2 คัน 3 คัน หรือพวกยังถูกนะพวกยังถูกนะครับคันไม่ถึงแสนแล้วพวกอย่างนั้นนะแต่พวกนี้แสนกว่าพวกอย่างนี้ติดแสนนะครับเพราะมันเป็นรถรุ่นใหม่ๆล่าๆเนี่ยดูสภาพเลยครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ เบอร์โทรนี้แหละ0884506961นะครับนะโอเคนะผมเนี่ยให้เท่านี้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ